หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการและการพัฒนาธุรกิจ หลักสูตรที่ดำเนินการจัดการเรียน การสอน โดยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย และบริษัท CP ออนจำกัดมหาชน หลักสูตรที่เรียนฟรีมีงานทำ และรายได้ระหว่างเรียนเน้นการพัฒนาศักยภาพบัณฑิตให้มีความรู้ด้านการจัดการธุรกิจ ด้วยนวัตกรรมตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เรียนรู้พฤติกรรมผู้บริโภคภาคธุรกิจในตลาดระดับประเทศ และระดับโลก
จากการออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ภายใต้ทุนการศึกษาของบริษัท CPO จำกัดมหาชน ให้อะไรกับนักศึกษาบ้าง 1. นักศึกษาได้เรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการฝึกปฏิบัติจริงในสถานประกอบการ 2. นักศึกษาจะได้รับรายได้ระหว่างเรียนจากการออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการจริง ทุนการศึกษานี้เป็นผลจากความร่วมมือระหว่างบริษัท CPO จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2562 เป็นต้นมา จากทุนการศึกษานี้เปิดโอกาสให้กับนักศึกษาที่มีความสนใจในส่วนของการเรียนควบคู่กับการปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ และเมื่อจบการศึกษาแล้วนักศึกษาจะได้บรรจุงานในเครือของบริษัท CPO จำกัดมหาชนทันที เรียนฟรี มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วบรรจุงานทันที
อาชีพที่สามารถประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษา
ผู้จัดการร้านธุรกิจค้าปลีก เจ้าหน้าที่ฝ่ายวิเคราะห์การตลาดและการพัฒนาธุรกิจค้าปลีก เจ้าหน้าที่บริหารผลิตภัณฑ์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ด้านธุรกิจค้าปลีก เจ้าหน้าที่ด้านการออกแบบและตกแต่งร้านค้า เจ้าหน้าที่ด้านการบริหารศูนย์กระจายสินค้า เจ้าหน้าที่ด้านการบริหารสินค้าคงคลังและโลจิสติกส์ เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจ ผู้ประกอบการด้านธุรกิจค้าปลีก